ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarInsights ช่องของคุณสำหรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและทรงพลังอย่าง Honda S2000 รุ่นปี 2026 รถสปอร์ตเปิดประทุนที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดกับจิตวิญญาณของรถสปอร์ตแท้จากยุค 2000 ที่หลายคนหลงรัก Honda S2000 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดแต่ยังคงรูปลักษณ์ที่สะท้อนเอกลักษณ์ดั้งเดิม เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นด้วยไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบและกระจังหน้าแนวนอนที่ออกแบบให้สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาเช่นอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถมีความคล่องตัวสูงและตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ Honda S2000 2026 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันให้ความรู้สึกหรูหราและเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.2 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังอัลกันตาราช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงในทุกโค้ง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Comfort Sport และ Track เพื่อปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และช่วงล่างตามต้องการ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda S2000 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 4 สูบให้พละกำลังมากกว่า 330 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่น S2000 ดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีรุ่นเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกในการขับขี่ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังยังคงอยู่เช่นเดิม เพื่อคงความรู้สึกการควบคุมที่สนุกและเป็นธรรมชาติ ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาใหม่ให้สามารถตอบสนองได้แม่นยำและนุ่มนวลมากขึ้น พร้อมระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะที่ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจทั้งบนถนนแห้งและถนนเปียก ระบบเบรกใช้ดิสเบรกแบบคาร์บอนเซรามิก ช่วยลดน้ำหนักและให้ประสิทธิภาพการหยุดที่เหนือชั้น ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda S2000 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมถึงระบบเตือนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้ไม่เพียงแต่เป็นรถที่ขับสนุก แต่ยังปลอดภัยในทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกของ S2000 2026 ยังมาพร้อมตัวเลือกสีใหม่สุดพิเศษ เช่นสีแดง Rally Red Metallic และสีฟ้า Sonic Blue Pearl ซึ่งเป็นการย้อนรำลึกถึงสีสุดคลาสสิกของรุ่นเก่า นอกจากนี้ยังมีล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและสปอร์ตมากขึ้น ในส่วนของราคา Honda S2000 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 45,000 ดอลลาร์หรือราว 1.6 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถสปอร์ตระดับนี้ที่ให้ทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ตขับหลังและต้องการสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่แท้จริง Honda S2000 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ รถรุ่นนี้ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของ Honda ที่จะนำตำนานกลับมาในยุคใหม่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นสปอร์ตและนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นการผสมผสานระหว่างอดีตที่ยอดเยี่ยมและอนาคตที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณต้องการติดตามข่าวสารรีวิวและสเปครถยนต์ใหม่จากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง CarInsights ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว รวมถึงการรีวิวสุดพิเศษที่คุณจะไม่พบที่ไหนอีกแล้ว ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจาก CarInsights